พื้นที่จังหวัดพิษณุโลกกันบ้างนะครับ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกจัดงานแถลงข่าวสื่อมวลชน เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนพุทธศาสนิกชน และนักท่องเที่ยวร่วมงานพุทธศรัทธาบูชาพระพุทธชินราช ครบรอบ 667 ปี และงานสำคัญๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกจัดงานแถลงข่าวสื่อมวลชนเพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมงานพุทธศรัทธาบูชาพระพุทธชินราชครบรอบ 667 ปี และงานสำคัญๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในรอบเดือนกรกฎาคม 2567 ได้มีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานงานแถลงพร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าว มีสื่อมวลชนทุกแขนงร่วมกว่า 70 คนเข้าร่วมรับฟังและทำข่าว ณ ห้องวังพิกุลโรงแรม The Imperial Hotel and Convention Center พิษณุโลก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งสรุปประเด็นข่าวที่สำคัญดังนี้ จังหวัดพิษณุโลกกำหนดจัดงานพุทธศรัทธาบูชาพระพุทธชินราชครบรอบ 667 ปี ระหว่างวันที่ 19-22 กรกฎาคม 2517 ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งเริ่มจัดเป็นครั้งแรกเพื่อหวังยกระดับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดพิษณุโลก ไปสู่สากลชมฟรีตลอดงานอำเภอนครไทย กำหนดจัดงานประเพณีวีรชน คนนครบางยาง เทศกาลทุเรียนและผลไม้นานาพันธุ์ ประจำปี 2517 ระหว่างวันที่ 27 กรกฎาคม ถึง 4 สิงหาคม 2567 ครับ
ทางด้านสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพิษณุโลกนะคะกำหนดจัดการแข่งขันกีฬาเป็นเลิศของจังหวัดพิษณุโลก ระหว่างวันที่ 10 ถึง 24 สิงหาคม 2567 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลก กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ฉลามเยาวชนเกม และคัดเลือกนักกีฬาอาวุโสตัวแทนจังหวัดพิษณุโลก เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 7 ข้าวหลามเกมค่ะส่วนสำนักงานเกษตรและสหกรณ์นะคะ เตรียมการจัดงานเกษตรรุ่งเรืองเมืองสองแคว ระหว่างวันที่ 10 ถึง 24 สิงหาคม 2567 ณ ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกค่ะ มีการจัดการแข่งขันกีฬาขาไถค่ะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ โดยกำหนดจัดขึ้นในวันพุธที่ 24 กรกฎาคม ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกค่ะและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลก ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้มีคุณสมบัติ สมัครเข้ารับเลือกเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กรกฎาคมนี้ค่ะ เพื่อจัดการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ในวันที่ 18 สิงหาคม 2567 ค่ะ